ตอนนี้นะครับแบตของเรานะครับก็คือ Samsung Galaxy A73 นะครับเต็มแล้วนะครับ 100% ในเวลาประมาณ 9:20 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะใช้งานมือถือรุ่นนี้ ทั้งวันอยู่ได้เท่าไหร่นะครับและจะมีการชาร์จไฟทั้งหมดกี่รอบ เอาละครับ ตอนนี้เราได้ทดลองใช้กล้องหน้านะครับของ Samsung Galaxy A73 5G นะครับ ก็พูดเลยว่ามันไม่ได้มีฟีเจอร์ในการละลายหลังหรือ Portrait มาให้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของความนิ่งนั้นก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ส่วนการเก็บเสียงก็อย่างที่คุณได้เห็นนะครับว่าเสียงผมกับเสียงรอบข้างนั้นนะก็ดังพอๆกันนั่นแหละก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าคุณภาพในการเก็บ เสียงนะครับ ก็ยังคงได้รับ คุณภาพที่ดีอยู่ครับ เอาละครั ตอนนี้เราก็มาถึงการทดสอบครั้งสุดท้ายนะครับ ของมือถือรุ่นนี้ก็คือในการใช้มือถือรุ่นนี้ถ่ายภาพกลางคืนด้วยกล้องหน้านั่นเองครับ ก็ การเก็บรายละเอียดนั้นถือว่าทำได้ดีนะครับ และจุดหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นโหมดปกตินั้นที่ผมชอบมากก็คือถ้าสวิตช์ไปที่กล้องหลังได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ถือว่าทำเป็นแบบ Vlog นั้นมันตอบโจทย์ได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบครับ แล้วสุดท้ายแล้วมันจะเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็สิ้นสุดการทดลองแบบ one day เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แบตของเราเหลืออยู่ที่ 2% นะครับ เรามาดูกันว่า 2% เราใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ เล่นเกมนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ GPS อีก 1 ชั่วโมงนะครับ Facebook อีก 29 Asphalt 9 Legend อีก 28 นาที กล้องอีก 32 นาที มีทดสอบ benchmark นะครับ แล้วก็โอ้โห เรียกว่าเยอะอยู่ โดยที่ตอนนี้ benchmark ย้ำว่าผมยังทดสอบไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ดังนั้นคลิปนี้ก็เป็นการรายงานว่า เฮ้ย แบตเตอรี่อ่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้งานโหดๆก็ถือว่าอยู่ได้นานอยู่นะ โดย screen time นะครับ หรือว่าระยะเวลาเปิดจอนั้นอ่ะ ทำได้อีก 5 ชั่วโมง 20 5 ชั่วโมง 37 นาทีนะครับ ถือว่านานเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูกันในต่อที่ Full Review นะครับ ของ Samsung Galaxy A73 ว่ามันจะตอบโจทย์การทำงานของคุณมากน้อยแค่ไหนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive ครับ ก่อนที่เราจะจบคลิป One Day นะครับ อันนี้ผมให้คุณดูนะครับ ในส่วนนี้อาจจะไม่ได้ออก Full Review นะครับ นั่นคือ คุณจะรู้ได้ไงว่ามันชาร์จเร็วกำลังสูงสุด 25 วัตต์นะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จของโน้ตบุ๊กนะครับ อะแดปเตอร์ 65 วัตต์นะฮะเรามาต่อกันปึ๊บ ต่อแล้ว มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ มันบอกว่าชาร์จพิเศษนะครับ ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 14 นาทีในการทำให้ไฟเต็ม แล้วเราก็เข้ามาดูที่ตรงนี้ นี่ มันก็ขึ้นแบบนี้นะครับว่า 1 ชั่วโมง 14 นาทีจนกว่าจะเต็มนะครับ ไฟนั้นตอนนี้มี 5% นะครับ ก็คือเราชาร์จมาบ้างแล้ว นั่นหมายความว่า จะต้องขึ้นในลักษณะแบบเมื่อกี้นี้เท่านั้นถึงจะเข้าสู่โหมดชาร์จเร็วครับ